โลกของโลจิสติกเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เราต้องทำให้เร็วกว่า ต้องรู้ทุกเรื่อง ต้องลงมือทำก่อน เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของคุณให้ได้ครบถ้วนที่สุด และนี่คือ 4 กลุ่มโครงสร้างธุรกิจหลักของ JWD ธุรกิจโลจิสติกและซัพพลายเชน ธุรกิจอาหาร ธุรกิจ IT Solution และธุรกิจการลงทุน บริการกลุ่มธุรกิจ Logistics and Supply Chain สำหรับกลุ่ม B2B ที่เรามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ บริการคลังสินค้าอันตราย ใส่ใจและคิดรอบด้านให้ความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก บริการโลจิสติกสำหรับรถยนต์ ภายใต้มาตรฐานที่เคร่งครัดของอุตสาหกรรมยานยนต์ บริการจัดการคลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ ต้องมีมาตรฐานสูง เพื่อคงคุณภาพความสดใหม่ ไปจนถึงการจัดการคลังสินค้าทั่วไประดับสากล บริการขนส่งและกระจายสินค้า บริการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ บริการจัดเก็บเอกสาร และจัดการข้อมูลครบวงจร บริการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ นอกจากบริการด้าน Logistics and Supply Chain สำหรับกลุ่ม B2B แล้ว JWD ยังมีบริการสำหรับกลุ่ม B2C อีกด้วย เช่น บริการขนย้าย บริการห้องเก็บของส่วนตัวและบริการตู้นิรภัยให้เช่า บริการจัดเก็บงานศิลปะครบวงจร บริการธุรกิจอีคอมเมิร์ซ JWD นำองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญ ขยายการให้บริการสู่ต่างประเทศ เพื่อให้เกิดเครือข่ายที่แข็งแกร่งครอบคลุมภูมิภาคอาเซียน บริการจัดการด้านอาหาร คือบริการใหม่จากกลุ่ม JWD ที่เรามี network ครอบคลุมทั่วโลก ช่วยจัดการแทนคุณตลอดทั้ง supply chain บริการเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับโลจิสติก ใช้เทคโนโลยีเป็นแกนหลักในการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาให้เกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ธุรกิจการลงทุน เน้นการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องด้านโลจิสติก และธุรกิจอื่นที่มีศักยภาพ เพราะชีวิตเราเต็มไปด้วยโลจิสติก เรื่องยาก เรื่องท้าทายเกิดขึ้นได้เสมอ วันนี้ประสบการณ์และการเดินทางของความคิดที่ต่างจากคนอื่น และความตั้งใจของพวกเราทุกคน ทุกงาน ทุกความท้าทายจึงเป็นไปได้เสมอ เพื่อก้าวต่อไป เพื่อให้เป็นโลจิสติกและซัพพลายเชนระดับสากลที่เข้าใจคุณที่สุด Dynamic Highlight การรวมทุกข้อมูลไว้เป็นหนึ่งเดียว ให้โลจิสติกเป็นเรื่องง่ายๆ